สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Pronto Super Review ครับผม สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับนะฮะเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมกับ
อ่า
Pronto Super Review ความจริงเขาไม่ชอบให้ผมพูดคำว่ากลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะแต่ครั้งนี้ขอพูดหน่อยละกันเพราะว่า
ครับ เพราะว่าหายไปนานจริงๆนะครับ
ใช่แล้วครับผม แล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ Freitag Pop Up Bangkok เท่านั้นนะครับผมแล้วเราก็จะลองมาทราบถึงประวัติคร่าวๆกันก่อน
อ่า
ซึ่งหลายคนอาจจะรู้แล้วแต่หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้นะฮะ
ใช่ ครับ
คือแบรนด์ Freitag เนี่ยเกิดขึ้นที่สวิตเซอร์แลนด์นะฮะ
อืม
โดยสองพี่น้อง มังคุด
มาคัสครับ
เอามาคัดฮะกับ
อ่า แดเนียลครับ
แดเนียล Freitag นะฮะคือสองคนเนี้ยเขาจบทางด้านดีไซน์มา แล้วบ้านเขาเองเนี่ยเขามองจากกระจกลงไปเนี่ยเขาเห็นไฮเวย์ความที่เขาเห็นทุกวันก็คือรถบรรทุกมันวิ่งผ่านไปผ่านมา
อ๋อครับ
เขาก็เกิดความสงสัยว่าเฮ้ยผ้าใบมันเอาไปทำอะไร
ครับ อ่า
ด้วยความที่คนยุโรปเนี่ยเขาต้องการจะรีไซเคิลอะไรอยู่แล้วนะฮะเขาก็เกิดปิ๊งไอเดียโดยการเอาผ้าใบเนี่ย
ครับ อืม
มาตัดเป็นกระเป๋า แล้วกระเป๋าใบแรกเนี่ยก็จะเป็นทรง messenger ทำไมถึงเป็นทรง messenger ครับคุณดาเนียล
ครับ ไลฟ์สไตล์ของเขานั่นเองคือการขับจักรยานครับ
และตัว prototype เนี่ยไปอยู่ที่ Art Museum ที่นิวยอร์กเลยนะฮะ นั่นก็คือเป็นจุดกำเนิดเลย
อืม ครับแล้ว
เดี๋ยวเราจะลองไปดูแต่ละรุ่นดีกว่าว่ามันเป็นยังไง คือเราจะเริ่มจาก shelf นี้นะฮะ คือเดี๋ยวผมจะเริ่มในซีรีส์ Messenger ก่อน
ครับ
พบกับพี่ใหญ่สุดเลยฮะ
อื มโหมีใบแบบใหญ่มาก
Top Cat
ไปต่างจังหวัดได้เลยนะเนี่ย
คือเขาจะเรียกว่าไซส์เอา
ครับ
ด้านในจะมีที่ใส่เหมือนแล็ปท็อปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะข้างหน้านะครับ
อืม อ๋อ ข้างหน้าก็เก็บของจุกจิก มือถงมือถือได้หมด
ใช่จุกจิกจุกจิก เนี่ยโอ้โหคุณของเยอะมากเลย ลังการ
ปรับได้อีก โอ้โห อันเนี้ยเรียกว่าไปต่างจังหวัดอาทิตย์หนึ่งยังได้เลยครับ
ต้องทำอย่างนี้ฮะ คุณเอาขึ้นมาก่อนนะฮะ
อ่า
คุณจะขนอะไรดีฮะ
ไปต่างจังหวัดหนึ่งสัปดาห์สบาย
ขนาดนี้ ต่อมานะฮะ ก็ก็จะเป็นเขาเรียกว่าไซส์ M นะฮะ
ๆ อืม
Black เนี่ย พวกชื่อของกระเป๋าแต่ละรุ่นของ Freitag เนี่ย
ฮะ
คือสองคนเนี้ยเขาบ้าดูซีรีส์นะฮะ มันก็จะเป็นจะเป็นชื่อของซีรีส์นะครับผม
อืม ครับ
ซึ่งฟังก์ชันก็เหมือนกันฮะ มีช่องด้านในคือเหมือน Top Cat เลย
มีช่องใส่โน้ตบุ๊ก
ใช่แต่ย่อส่วนลงมาก็ก็ขยายได้เหมือนกันนะฮะรุ่นนี้
ครับ
สาย belt ของเขาเนี่ยทำมาจากสาย
ครับ
belt ของรถ ส่วนขอบของมันเนี่ยทำมาจากยางในของจักรยานนะที่สำคัญคือทุกใบจะมีใบเดียวในโลกนะครับ เพราะว่าผ้าใบที่เอามาใช้เนี่ย
ใช่ ครับ
ต้องใช้งานมาแล้วไม่ต่ำกว่า สอง ปีนะฮะ ก็คือเสร็จปุ๊บก็จะเอาไปซัก
ครับ
ทำความสะอาดเสร็จแล้ว artist จะเป็นคนตัดนะฮะก็คือศิลปินเลยเพราะเขาต้องเลือกว่าจะให้ส่วนไหนออกมาส่วนไหนเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะฮะ
อ๋อ ครับอืม
เท่านั้นไม่พอครับเวลาคุณปั่นจักรยานคุณต้องมีตัวล็อกเอวด้วยฮะช่วงนี้ผมอ้วนนิดนึงฮะมันไม่ถึงนะฮะ
มีตัวล็อก อันนี้อาจจะต้องต้อง อืม เนี่ย ก็คือไม่แกว่งไม่อะไรเลยทุกอย่างจะแบบติดนะฮะ
อ่าไม่ฮะ ใช่ฮะรุ่นต่อมาเนี่ยชื่อเนี่ยอาจจะเป็นคุ้นๆนะฮะเขาชื่อว่า
ก็จะมี อืม
Dagger จัดอยู่ในซีรีส์ว่าเป็น medium size เหมือนกัน
อืมเนี่ยแหละ
แต่ข้อแตกต่างคือเขาจะ slim กว่า แล้วก็มีอีกส่วนที่มันแตกต่างกันอีกฮะก็คือด้านในน่าจะได้อันนี้ก็น่าจะได้
ครับ
MacBook ได้ประมาณสองสามนะฮะ
ใช่
ช่องที่จะให้ใส่พวกโทรศัพท์
อืม
ของกระจุกกระจิกนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเราจะไปดูไซส์ต่อไปนะครับก็เป็นไซส์ไซส์
ครับ
S
S อืม
อ่ะแต่ตัวใช่ตัวนี้ที่ผมจะพูดถึงเนี่ยก็คือ
ก็เล็กลงมาอีก
ลาซี่
ครับ
ก็เหมือนละเหมือนเหมือนเหมือนกับพี่ๆทั้งหลายมานะฮะแต่ว่าไซส์เขาจะมินิสุด
เอ่อ เล็กลงมา
ต่อไปก็เป็น Messenger เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่เขาจะเขาจะไม่ใช้คำว่าคลาสสิกแล้วนะฮะเรามาเริ่มที่
อืม
Surfside จะเห็นข้อแตกต่างของโมเดลนะฮะก็คือ
ฮะ
จะกว้างกว่า ข้างในเนี่ยก็จะมีตัวที่ให้ใส่ของได้
อ่า
แต่ตอนนี้จะไม่ได้อยู่ตรงนี้ละปกติรุ่นเมื่อกี้จะอยู่ข้างหลังนะฮะ
อืม ครับ
รุ่นนี้จะมาอยู่ข้างหน้าว่ารุ่นนี้จะไม่มีตัว adjust ให้มันขึ้นมาสูงอะไรขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าก็ยังทำได้อยู่
ครับ พอๆกันกับตัว Lassie เลยนะฮะเนี่ย
แล้วก็ไปรุ่นที่
ครับ
คนไทยนิยมเลยนะฮะ พัทยาไฟโอ
ฮาวายไฟโอ
อ๋อฮาวายไฟโอนะฮะ
ครับ
นี่ฮะก็คือเป็นเป็น Surfside ฮะ แต่ว่า
อืม
โดนย่อส่วนลงมาอีก คล้ายกับ Surfside เลยฮะ
เซิร์ฟซ้ายมีช่องแล้วก็มีซิปนะฮะ
อาต่อไปก็จะเป็นรุ่นพวกแบบเขาบอกเป็น backpack เหมือนกันนะฮะ แต่เป็นไซส์ S นะฮะ ชื่อว่าพีทรุ่นเนี้ยตอนเปิดตัวเนี่ย
หญิงเป็นชายอืม
มาเปิดตัวที่ประเทศไทยนะฮะ
อ๋อจำได้จำได้
อยากจะดูข้างในก็รูดซิปมาฮะ
อ่า
นี่ครับ มันก็เป็นตัวล็อกอยู่
เออ เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่สอดแทรกเข้ามานะครับครับ
แกะออกมาฮะ ต่อจากพีทเนี่ยก็จะเป็นนี่ฮะ tote นะฮะแต่เป็นไซส์ L รุ่น
อันนี้ก็รุ่นใหม่เหมือนกัน
รุ่นใหม่ฮะ
อืม
คูเบอร์
ครับนี่จะเป็น tote แบบที่มีความค่อนข้างกว้างเลยอืมสะพาย ก็ได้นะฮะ
เพราะว่ามันมีสายฮะ
อืม
มันก็จะสะพายได้ด้วย
ครับ อ่าก็เป็นสไตล์ Messenger Bag ได้เช่นเดียวกัน
ใช่ฮะต่อไปเป็น tote ไซส์ M รุ่นนี้ก็นิยมนะครับ ชื่อว่าบ๊อบนี่ฮะ
อืม
ด้านในฮะ ก็จะประกอบด้วยช่องซิปนะฮะ ช่องเล็ก
อืม
นะฮะ แล้วก็อันเนี้ยสำคัญเหมือนมันเหมือนมันเก็บของทุกสิ่งอย่างทุกอย่างรวมกันหมดนะฮะ
ถ้าบ๊อบใหญ่ไป
บ๊อบใหญ่ไปนะฮะ ลูกบ๊อบฮะ ชื่อรีแลนครับ
อ๋อ
เหมือนกันครับทุกอย่างแค่ย่อขนาดลงนะฮะ
ครับ อืมอันนี้จะเป็นรุ่นยอดนิยมของเรา
shopping bag เขาเรียกว่าในเอเชียเนี่ยนิยมมาก ผมว่ารุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่ไม่เคยเปลี่ยนเลย เป็นยังไงเป็นอย่างนั้นเลย
ใช้งานง่ายไม่มีฟังก์ชันอะไรที่ซับซ้อน
มันชื่อว่า Miami Vice นะฮะ
Miami Vice
นี่ก็ชื่อซีรีส์เนี่ย
ครับ
ต่อไปนะฮะ จะเป็น backpack เหมือนกันนะฮะ ชื่อ Kowalski
อืม
Kowalski นะฮะ
ครับ
ส่วนการแกะของเขาเนี่ย รุ่นนี้นะฮะ มันต้องถอดออกมาก่อน นะฮะ คุณก็ต้องแกะไอ้ตัวปรับเนี่ยมานิดนึง ต่อไปนะฮะ เป็นฟิงนะฮะ
เป็น backpack อีกรุ่นหนึ่งเหมือนกัน
ไซส์ M นะฮะ Fringe
ผมว่าจุดเด่นมันจะคือซิป เพราะว่า
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าแต่ละใบเนี่ย ซิปจะไม่เหมือนกันนะฮะ
ใช่
นี่นี่นี่
ซิปก็เล่นสีด้วย
นี่ฮะ
อ่าอันนี้ฟังก์ชันจะเป็นยังไง
อ่ามีด้านอ่า นี่ฮะ คือรุ่นเนี้ยค่อนข้างจะ แฟชั่นนะฮะ
ดีนะดีดี ก็อันนี้ก็จะมี soft หลังเหมือนกัน
ใช่ครับปุ๊บต่อไปนะฮะ เขาเรียกว่า sport bag รุ่นต่อไป
ครับ
เข้าจิมนะฮะเข้าจิมนะฮะ
อืม
ไปต่อยมวยนะครับ ชื่อว่า
อ่า
ลุยส์
มีช่องเยอะ
นะฮะ
มีนะนี่ไงมีสายสะพายแบบ Messenger ได้อีกและที่สำคัญมีช่องด้านข้าง
ก็มีช่องด้านข้าง
ขาดไม่ได้นะฮะ นี่
บางคนบอกว่ารุ่นเนี้ยเล็กไปนะฮะก็ไม่ต้องไปเจอพี่มันฮะ
ครับ ใหญ่กว่านั้นอีก อืม
มันชื่อว่าคลาร์กนะฮะ
อ๋อ นี่ไงเป็นชื่อซูเปอร์แมนเลยคลาร์กคลาร์กกับลูอิสนะฮะ
คลาร์ก แต่ตรงนี้มีตัวรัดตรงนี้ด้วยนะฮะ
อืม
ตรงตรงนี้นะฮะ
อ๋อ
ฟังก์ชันเหมือนกันฮะ เพิ่มขนาด
อืม
เราก็ลองมาดูถึง มุมนี้กันบ้างนะฮะผมเนี่ยสูงร้อยเจ็ดสิบดูขนาด
ครับ อ่า
shelf ฮะ
ก็จะสูงขึ้นไปอีก
ใช่ฮะแล้วเราไปดูรุ่นแรกนี่ชื่อว่าเป็นเซลลี่นะฮะ
ซาลี่
จะเป็นของสไตล์แบบ
ผู้หญิงหน่อยๆป่ะฮะอืม
ผู้หญิงผู้หญิงนิดๆไปด้านก็ได้นะฮะ
ขายข้างก็ได้
ด้านในครับก็ประกอบไปด้วย
มีช่อง
ช่องที่เอาไว้ใส่โทรศัพท์
อืม
นี่มีสายด้วยครับ
สายสะพายได้นะฮะ เหมือน messenger bag นั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
ต่อมาครับ อันนี้จะเป็นแบบทำงานพนักงานออฟฟิศหน่อย
ใช่เขาเรียกว่า laptop bag
อือหือ
นะฮะ ไซส์ S นะฮะ
ครับ
คือมอส
มอส
นะปุ๊บนี่ฮะเขาบอกเฮ้ยบางทีบางคนมันเร่ง
อ่า
โดนรปภ บี ที เอส ตรวจนะฮะขี้เกียจเปิดเปิดช่องนี้นะฮะอ่ะส่อง
เปิดช่องนี้อ๋ออย่างนี้ก็
แต่ไม่เปิดข้างในนะฮะเออ ก็จะถือก็ได้ก็จะดูแบบ
อ่า เป็นแบบคนทำงานหน่อยนะฮะ
อ่าคือด้านในอันนี้จะดู soft
โอ้โห อันนี้มีการบุ
soft
บุผ้าไว้ด้วยนะฮะ
ฮะ soft soft นะครับมีช่องข้างหลังหนึ่งช่องนะครับ
อืม
มีช่องเล็กตรงนี้หนึ่งช่องนะฮะใหญ่กว่านี้อีกหน่อยก็ต้องเป็นรอยฮะพี่มันฮะ laptop bag ไซส์ M นั่นเองนะฮะ
ก็นี่ก็จะมีไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนะฮะ แต่ฟังก์ชันการใช้งานก็จะคล้ายๆกันนะฮะ
เนี่ยฮะ
ผมมีช่องเชิงเหมือนกันเลย
ด้านในก็จะเพิ่มความเลิศหรูเข้าไปด้วยนะฮะ
อืม นี่จะมีทั้งแบบที่บุผ้าเป็น soft case แบบต่อมาเลยครับ
ต่อไปนะฮะรุ่นนี้เนี่ยผมขอพูดหน่อยอันนี้จะเป็น
อ่า
Messenger เหมือนกันแต่อันนี้จะเป็นเขาบอกไซส์
ครับ
M ซึ่งรุ่นนี้ผมชอบมาก
อ่า
นี่ฮะ
ดียังไงฮะ อธิบายหน่อย
ปื๊ดรูดเลยฮะ
โอ้
จับแล้วรูดเลยฮะปุ๊บสายยาวใช่ไหมฮะ
ครับ
ดึงปิด
ปรับเองโอ้โห
อันนี้มันกระดุกกระดิกใช่ไหมฮะ
อ่า ล็อกได้ โอ้โห
ปั๊บ ลูดปื๊ดเลื่อนปิด
แน่นกระชับเลย
คุณสามารถจะ เรียกว่าออลลี่ได้เลยนะฮะ
นี่ ครับ
นี่ฮะนี่ก็มีนะฮะข้างๆเหมือนกัน
เออ อ๋อ เออนี่โอ้โห
จุกจิกจุกจิกฮะ
รู้ง่าย
ผมว่าอันนี้สำคัญ
ช่องข้างหน้าก็ใหญ่พอพอตัวนะฮะ
นี่ฮะไว้เก็บ เบอร์หญิงคนนี้ขอที่นี่นะฮะคนนี้ขอที่นี่ที่ใส่ปากกานะฮะ
ใส่ อืมใส่
ที่ใส่ปากกานะครับ
ใส่ iPad mini ยังได้เลยนะเนี่ย
ไออันเนี้ยหลายคนถามว่าไว้ทำอะไรความจริงอะเขาไว้ใส่ที่ล็อกจักรยาน
อืม
นะฮะ สำคัญนะฮะ
ครับ
ใครชอบฮาร์เปอร์เนี่ยใครชอบตัวเนี้ย
อืม ครับ
ต้องรีบนะฮะ
เพราะ
เลิกทำนะฮะไม่อยู่ในกฎ
งั้นผมขอ
<laughs> เขาอยากได้ไงอันนี้แบบ สำหรับนักเดินทางชื่อก็บอกอยู่แล้ว Voyager ยิ่งใหญ่อลังการมากอันนี้
นี่ฮะนี่ฮะ
คือจะสะพายก็ได้
คือมันรัดแน่นมากเลยฮะ
จะ หิ้วก็ได้อันนี้คือปรับได้นะฮะเป็นสไตล์กระเป๋าเดินทางนั่นเองครับ
ซิปฮะ
จะเก็บของได้
กว้างใหญ่ไพศาลนะฮะ ต่อไปนะฮะเราเป็น backpack รุ่นต่อไปเนี่ย
อันนี้เห็นเป็นรุ่นที่คุณนัทใช้อยู่ประจำด้วย
ใช่ครับผมเขาชื่อว่า Reader นะฮะ
ทรงเติงอะไรนี่คือแบบสวยงามมากเลยนะเหมือนเออ
Backpack ตัว soft หลังนะฮะนิ่มๆเนี่ยเปิดปั๊บอย่างนี้นะฮะ
ครับ อืม
เปิดปุ๊บนะฮะ โอ อา มากฮะข้างในฮะโออา
ใช่เก็บ
ฮะ
เก็บของได้เยอะจริงๆนะฮะ
ต่อไปจะเป็น Hazard นะฮะ
อืม
คือรุ่นนี้เนี่ยมันจะออกกึ่งกึ่งเป็น backpack ด้วยไม่ดูฟังก์ชันก่อนก็ระบบเดียวกันฮะของได้เก็บของใส่ได้นะฮะ
ครับ ใส่โน้ตบุ๊กก็ได้
นะฮะช่องนี้ฮะ อ่ะฮะมาถึงรุ่นนี้มากนะครับก็จะเป็นรุ่นใหม่
ครับ อ่า
นะฮะที่เพิ่งเปิดตัวปีนี้แหละ
ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะฮะดูทรงแล้วจะดูจะถูกใจสาวๆเป็นพิเศษ
นะฮะ ชื่อว่า
ลูก
ลูฮะลู
อืม
เนี่ยฮะเปิดออกฮะมันก็ใช้งานได้เลยฮะ
อ๋อก็คือ
ให้คุณเปิดออกนะฮะ
เปิดปุ๊บแล้วก็มีช่องข้างในอันนี้ก็คือแบบเก็บของจุกจิกได้เยอะแยะมากมายนะฮะแล้วก็มีช่องข้างหน้าอีก
ใช่ครับ เอาละฮะ
ครับ
เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงเขาเรียกว่าเป็น
อ่า
ลายต่อไปของเขานะฮะเขาทำเสื้อผ้าด้วยนั่นก็คือ Fabric
อืม
มันพิเศษยังไงครับคุณดาเนียล
วัสดุของเขาเนี่ยเขาบอกว่าสามารถย่อยสลายได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะไม่ทนทานแข็งแรงนะครับทนทานแข็งแรงแต่ว่ามันคือมันสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาตินั่นเอง
คือถ้าคุณเอาไปฝังดินน่ะ
ครับ
มันมันมันไปได้ฮะมันย่อยสลายแน่นอน
อ่า แต่ถ้าสวมใส่ปกติเนี่ยก็คือมีความทนทานเท่ากับเสื้อผ้าปกติของเรา
คือง่ายๆมันไม่ได้อยู่ร้อยปีเหมือนพลาสติกหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มันอาจจะแบบหกสิบปีอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณไปฝังดินหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าอันนี้ก็คือเป็นแนวคิดที่ทำเพื่อโลก
คือแบรนด์เนี้ยเขาจะค่อนข้างจะเป็นมิตรกับโลก
สิ่งแวดล้อม
ต่อไปนะฮะอันนี้จะเป็นรุ่นใหม่
ก็คือนอกจากวัสดุที่เป็นผ้าใบรถบรรทุกแล้วเนี่ย
ครับ
อันนี้เขาต่อยอดมาเป็นเป็นผ้า
ก็คือเหมือนผ้าที่ใช้ fabric นี่แหละใช่ไหมย่อยสลายแล้วได้
อ่าก็คือย่อยสลายได้ นะฮะแล้วก็เขามาพัฒนาเป็นตัวกระเป๋ารุ่นต่างๆนะครับ
ต่อไปนะอีกลายหนึ่งอันนี้จะเป็นลายเขาเรียกว่า
อ่า
reference line นะฮะ
จะดูมีความแบบ high-end ขึ้นมาหน่อยนึง
High end High end นะครับ
นะฮะก็คือจะเป็นเน้นการใช้สีที่เป็น monochrome แบบโทนเดียวกันหมดเลย
ใช่อย่างอย่างอย่างเงี้ย
ท่านใดที่ชอบสีล้วนๆเนี่ยลายนี้นะเหมาะในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานก็เรียกว่าไม่ด้อยไปกว่าลายปกติของทางแบรนด์เลยนะครับ
ใช่มันเลื่อนหรูอลังการงานสร้างนะฮะ
อืมโอ้อันนี้
นอกจากนั้นนะฮะก็จะมีการทำร่วมกับหูฟังชั้นนำนะฮะ
อ่า
Sennheiser นะฮะ
อันนี้ก็คือ
ดูฮะ ปรับได้อย่างนี้
เป็นเรียกว่าเป็นแบรนด์ที่เชี่ยวชาญในด้านของอุปกรณ์เครื่องเสียงอะไรพวกนี้นะฮะสองจุดจุดได้
ที่ผมชอบเนี่ยก็คือเขาใช้สายแบนนะสายแบนมันจะไม่ค่อยมันจะไม่ค่อยขาดได้ข่าวว่ารับโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ
โอ้โห
คุยได้นะฮะ
คุยกันเหมือนเพื่อนมาอยู่ข้างๆกระซิบข้างๆหูเราเลย
ได้ได้ยินทุกอนูฮะเสียง
อือฮึ
ต่อไปเราลองไปดูพวกแบบของเล่นนะของเล่น
เล็งไว้อยู่แล้ว
อันนี้ฮะรุ่นแบบพิมหานิยมนะฮะแจมี่
ก็คือเหมือนเป็นคาดเอวสะพายข้างได้เลยนะครับก็คือแบบ
นะฮะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่อยากจะแบบเก๋ๆนะฮะ
เรียกว่า เก็บเงิน
เก็บงงเก็บเงินนะฮะก็จะเป็นกระเป๋าสะพายอกได้ทันทีเลยนะฮะเอาละครับมาถึงช่วงสำคัญนะฮะหลายๆคนสงสัยและถามกันเข้ามาเยอะมากเลย
อืม ใช่
จะแต่งตัวยังไงฮะซึ่งถือว่าเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะ
ฮะ
เรามีตัวอย่างให้ดูฮะว่าแต่งแล้วสะพายแล้วเป็นยังไงเราลองไปดูกันเลยครับ
ฮะ อ่ะ